กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่หมีตัวหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ พี่หมีมองไปบนท้องฟ้า เห็นดาวส่งแสงระยิบระยับเต็มไปหมดบนฟ้า พี่หมีก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ แสงดาวที่เห็นนั้นเป็นแสงของดาวฤกษ์หรือไม่นะ ก็เลยถามตัวเองว่า แล้วดาวฤกษ์ของเรามีกี่สีนะ พี่หมีนั่งคิด คิด คิดยังไงก็คิดไม่ออก พี่หมีนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มาหลายวันแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่หมีได้เจอกับเจ้านกฮูก พี่หมีถามเจ้านกฮูกว่า เจ้านกฮูก เจ้ารู้หรือเปล่าว่าดาวฤกษ์ของเรามีกี่สี รู้สิ พี่หมีไม่รู้หรอว่าดาวฤกษ์ของเราแบ่งได้เป็นเจ็ดระดับ ตามระดับอุณหภูมิความร้อนจากมากไปน้อยตามลำดับดังนี้ O B A F G K M แต่นกฮูกจะบอกวิธีจำง่ายๆนะ พี่หมีจำแบบนกฮูกนะ O be a fine girl kiss me แต่ละสีมีสัญลักษณ์แทนสีอะไรบ้าง นกฮูกว่าเราไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะ
มิติโลกหลังเที่ยงคืน
ดาวแต่ละดวงมีสภาพแตกต่างกันออกไป บางดวงอาจเล็กและเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรา และบางดวงใหญ่และร้อนกว่ามาก หากเราอยากรู้ว่าดาวดวงไหนร้อนมากหรือว่าน้อยให้ดูที่สีของลำแสงที่เปล่งออกมา หากดาวอย่างดวงอาทิตย์ของเราแสงส่วนใหญ่ที่เปล่งออกมาจากดวงอาทิตย์เป็นแสงค่อนข้างเหลือง หากความร้อนยิ่งมากลำแสงส่วนใหญ่ที่เปล่งออกมาก็จะเป็นสีน้ำเงิน หรืออาจจะเป็นลำแสงสีม่วง ดาวที่เย็นกว่าจะเปล่งแสงสีแดงครับ ดาวฤกษ์สีแดงซึ่งเล็กและเย็นกว่าอย่าง Proxima Centauri เป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ซึ่งมีอีกชื่อว่าดาวแคระแดง มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ถึงสิบเท่า และพื้นผิวมีอุณหภูมิเย็นกว่าดวงอาทิตย์หลายพันองศา ดาวแคระแดงเป็นดาวฤกษ์ที่พบได้มากที่สุดในจักรวาล มีดาวฤกษ์ดวงเล็กอยู่มากมายอย่างดาวแคระแดงในห้วงอวกาศอยู่มากกว่าดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ ดังนั้นในท้องฟ้าตอนกลางคืนคุณจะมองไม่เคยเห็นดาวจำนวนมากมายเหล่านี้เพราะดาวแคระแดงส่องแสงริบหรี่แต่คุณจะเห็นแสงจ้าจากดาวจำนวนน้อยซึ่งอยู่ไกลออกไปมากครับ ในวาระสุดท้ายของวิถีปกติของดาวฤกษ์ดวงใหญ่จะเปล่งแสงสีน้ำเงินซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ย สี่หมื่นห้าพัน องศาฟาเรนไฮต์ และมันมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง ยี่สิบ เท่า และส่องสว่างกว่าถึง หนึ่งหมื่น เท่า ขนาดของดวงดาวมีส่วนสำคัญอย่างมาก ต่ออายุขัยของมัน มวลเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ดวงดาวเกิดและก็คงอยู่ได้ครับ
ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ จะมีอายุขัยสั้นกว่าดวงดาวที่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งอาจฟังดูแปลกนะครับ เพราะดาวขนาดใหญ่น่าจะมีเชื้อเพลิงในการเผาผลาญมาก และมีอายุยืนกว่า
แต่มีมูลเหตุสำคัญข้อหนึ่งก็คือ ดาวที่มีขนาดใหญ่จะเผาผลาญเชื้อเพลิงเอ่ออย่างรวดเร็วมากกว่าดาวขนาดเล็กนะคะ
ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เราสิบเท่า จะอายุสั้นกว่าถึง หนึ่งพัน เท่าเลยล่ะครับ ดังนั้นถ้าดวงอาทิตย์มีอายุขัยหมื่นล้านปี ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์สิบเท่า ก็จะมีอายุขัยแค่เพียงสิบล้านปีเท่านั้นครับ
ดาวขนาดใหญ่อาจมีอายุขัยได้แค่ไม่กี่สิบล้านปี แต่ดาวที่มีขนาดเล็กที่สุดจะมีอายุได้ถึงหมื่นล้านปี หรืออาจจะมากกว่าล้านล้านล้านปี
ดาวในจักรวาลและมีมวลน้อยมากแต่มันได้กำเนิดขึ้นโดยใช้เวลานานกว่าหมื่นล้านปี ดาวขนาดเล็กเหล่านั้นยังอายุน้อยมากซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าพวกมันจะสิ้นอายุขัย
ขณะที่มันเริ่มหดตัวเข้าข้างใน อายุของมันเริ่มนับถอยหลัง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่พยายามทำลายพวกมันลง และเมื่อมันร้อนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านองศา มันจะเริ่มรวมอะตอมฮีเลียมให้กลายเป็นคาร์บอน เหมือนกับนักพนันที่เริ่มจนตรอก
นักพนันที่เริ่มดวงตกจะเริ่มจำนองบ้านเพื่อหาเงินมาเล่นพนันอีก แต่เงินที่ได้มาจะช่วยถ่วงเวลาไม่ให้ถึงสภาพหมดตัวได้อีกไม่นานเท่าไหร่นัก ซึ่งจะต้องล้มละลายไปในไม่ช้า ก็เหมือนกับดวงดาวที่กำลังจะสิ้นอายุขัยนะคะ
พี่หมีขอบคุณนกฮูกมากนะ ที่นกฮูกอุตส่าห์เอาวิดีโอดีๆมาให้พี่หมีดู พี่หมีเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะ พี่หมีขอสรุปให้ฟังอีกครั้งนะ ดาวฤกษ์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าจะมีสีต่างกัน เมื่ออุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์จะพบว่าสีของดาวฤกษ์มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ด้วย นักดาราศาสตร์แบ่งชนิดของดาวฤกษ์ตามสีและอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์ได้เจ็ดชนิด คือ O B A F G K และ M แต่ละชนิดจะมีสีและอุณหภูมิผิวดังตารางต่อไปนี้นะ สีของดาวฤกษ์นอกจากจะบอกอุณหภูมิของดาวฤกษ์แล้ว ยังสามารถบอกอายุของดาวฤกษ์ด้วย ดาวฤกษ์ที่มีอายุน้อยจะมีอุณหภูมิที่ผิวสูงและมีสีน้ำเงิน ส่วนดาวฤกษ์ที่มีอายุมากใกล้ถึงจุดสุดท้ายของชีวิต จะมีสีแดงที่เรียกว่าดาวยักษ์แดง มีอุณหภูมิผิวต่ำ ดาวฤกษ์แต่ละดวงจะมีสิ่งที่เหมือนกันคือ องค์ประกอบหลักได้แก่ ธาตุไฮโดรเจนและธาตุฮีเลียม พลังงานของดาวฤกษ์ทุกดวงเกิดจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่แกนกลางของดาว แต่สิ่งที่ต่างกันของดาวฤกษ์ได้แก่ มวล อุณหภูมิผิว ขนาด อายุ ระยะห่างจากโลก สี และความสว่างนะ